ขนาดนักแสดงสุดฮอตอย่างเจเจกฤษณภูมิยังโดนแกงไม่มีข้อยกเว้น เมื่อได้เป็นแขกรับเชิญคนพิเศษครั้งแรกในรายการชื่อดังของสองพสผู้โด่งดัง อย่างพระมหาไพรวัลย์กับพระมหาสมปอง มาพูดคุยสนุกๆในรายการกับหัวข้อพูดคุยว่าคำว่าเหงาของเรามันเท่ากันไหม แต่ช็อตเด็ดอยู่ตรงที่พระมหาไพรวัลย์ได้บอกเจเจไหนลองยิ้มแบบอรุ่มเจ๊าะให้ดูหน่อย ด้านเจเจก็ไม่รีรอ รีบทำหน้ายิ้มแบบอรุ่มเจ๊าะให้แฟนๆได้เห็น งานนี้ทำเอาแฟนๆอดกลั้นขำในความน่ารักของเจเจไม่ได้เลย เพราะยิ้มแบบอรุ่มเจ๊าะฉบับเจเจนั้นช่างปริ่มหัวใจเสียเหลือเกิน
เจเจ
ครับ
ยิ้มแบบอารมณ์จ้อให้ดูหน่อยได้ไหมแคปแคปเดี๋ยวก่อนค้างก่อนค้างก่อนพระอาจารย์ยิ้ม
ค้างก่อนค้างก่อน